เฮ็ดเกษตรนี่มันเหนื่อย เหนื่อยลำบาก เวลาพักมันน้อย มันบ่ได้เงินก้อน เพราะว่าเฮ็ดเกษตรหย่อมๆเนาะ แต่ว่ามันบ่อึดเงินใช้ มันได้ใช้ซุมื้อบ่ต้องคิดว่ามื้อหนึ่งสิไปหาไสมาใช้ สิไปยืมไผ หาพอแต่ได้ใช้ไปมื้อมื้อ อันเงินเก็บก็บ่มีดอก หาพอได้ใช้ได้กินนี่ล่ะ พออยู่สนุกสุขสบายแหน่ ถ้ามันเหนื่อยก็มานอนพักเบิ่งโทรทัศน์อยู่ในเถียงเปิดพัดลมหั้น เกี่ยวข้าวแล้วหลักๆก็เอาไอ้ตัดเฟืองตัดเฟืองออกแล้วบัดทีนี้ก็ปลูกมันแก้วกับข้าวโพดก่อน
ก็สิมาลง อืม
ปลูกยับไปเทื่อละงานเทื่อละงานไปเรื่อย อันนี้มันสิถูกหลายนี่
อันนี้ผมก็เห็นอยู่รอบหน้าอยู่นี่
อือ
นี่เนาะเครือจังสีหนึ่งสีมีประมาณสองสามหน่วย
เออ นั่นล่ะจั่งซั้นล่ะ เออ อย่างบ่มีมันก็ต้องมีหน่วยหนึ่งอยู่แล้ว
ปาด แสดงว่ามันมันต้องมีทุกเครือแม่นบ่นี่
<laughs> มันก็มีทุกเครือ ออกลูกสิบสามโตเขามาเอาไปหมดเหลือส่ำนี้ล่ะ อันนี้เขาก็จ้องสงกรานต์แล้วตอนเลย
บ่ อืม
อันนี้จังปลูกปีเดียวมันก็ออกออกผลนี่ได้หมื่นกว่าแล้วได้นี่
ครับ ใส่
นี่นี่ล่ะหม้องตัดมาน้อยๆมันผงนี่
นี่นะแค่นี้นะ
<laughs> เออ นี่
นี่ขนาดเพิ่งเฮ็ดได้แค่สามปีนะครับ ผลผลิตมันมันวนวนรอบสามารถเฮ็ดให้เฮามีรายได้ตลอดปีแล้ว ครับสวัสดีครับพี่น้องครับชาวนายุคใหม่ครับผมบ่ได้เฮ็ดแต่นานะครับบ่ได้ขายแต่ข้าวสำหรับมื้อนี้นะครับ ผมก็อยู่กับคุณแม่
คูณ
แม่คูณ
จ้ะ
แม่คูณอยู่บ้านใดตำบลใดครับ
บ้านสโนตำบลสโน
ครับอำเภอคูขันจังหวัดศรีสะเกษของเฮาเริ่มต้นจังใดเฮ็ดจังใดมาครับ
เฮ็ดนาหลายปีมาก็ขายข้าวก็บ่ได้ราคา ก็เลยมาเริ่มเฮ็ดสวน
ครับ
เริ่มเฮ็ดเพิ่งแต่เฮ็ดได้น้อยๆปีสองปีนี่ล่ะเฮ็ดนามาตลอดบัดนี้ก็หน้าแล้งหลังจากนาจั่งค่อยได้ปลูกมัน
ครับ
บัดเวลาหน้าฝนก็เอาหยับขึ้นไปทางโคกพู้นให้พื้นที่
เป็นพืชหลังนาว่าซั่นเถาะ
พื้นหลังนาขาวโพดนี่ก็เป็นพื้นหลังนาต่อไปนี่ก็ที่ได้เก็บก่อนนี่ก็คือบักเขียบนี่ล่ะเก็บบักเขียบเก็บบักนัด
ครั้บ ครับ อ่า
บัดนี้ก็ไปเก็บอันแก้วมังกร
ครับ
แก้วมังกรนี่มันสิเป็นตั้งแต่เริ่มพฤษภาเนาะ
อืม
เป็นถ้าแม่นเฮาให้ปุ๋ยให้หยังมันดีมันก็สิเป็นอยู่
ครับ
สี่ห้าเดือนพู้นล่ะ
โอ้
จ้ะเป็นไปเรื่อยๆ
มันแก้วนี่มันมันได้ปลูกจักรอบครับ หลังจากเกี่ยวเกี่ยวข้าวแล้วนี่
รอบเดียว
รอบเดียว
จ้ะ
แล้วเราปลูกแล้วเราไปขายไสครับนี่ มันนี่
คันไปขายส่งรถเขามาเอามันสิได้ราคาถูกเฮาปลูกบ่หลายก็เลยขายอยู่ในบ้านนั่นล่ะจ้ะ
อืมก็คือขายเจ้าของเอง
ส่ง ส่งตามร้านค้านำก็ขายหน้าร้านเจ้าของนำ
มีหน้าร้าน
จ้ะ
โอ้เอามันแก้วนี่ปลูกรอบหนึ่งรอบหนึ่งได้หลายบ่แม่
มันก็มันก็ขายเองมันก็สิได้หลายอยู่ปลูกปลูกส่ำนี้ก็ได้เป็นหมื่น
ครับ นี่นะครับ
จ้ะ
ซ้ำนี่นะครับ
เพราะว่ามาเฮาขายเองนะมันก็สิได้ราคา
อืม ปีหนึ่งนะครับสิได้ประมาณเป็นหมื่นพอไรบ่ครับเนี่ย
มันบ่ฮอดไร่ดอก เพราะว่ามาเฮาบ่ได้ปลูกเต็มเด้
ครับ
ข้างนี้ก็ปลูกข้าวโพดก็ปลูกบักอื้อ
ครับ
ก็เก็บหมดแล้วล่ะ
โอ้
บัดนี้ก็ยับขึ้นไปปลูกทางโคกสิขุดมันให้มันแล้วเคลียร์พื้นที่แล้ว
ครับ
ยับขึ้นไปเฮ็ดทางโคกบัดนี้
อืม
ยามนั้นก็ลงมาเฮ็ดทางนี้
ครับ
ปล่อยทางพุ่นไว้
โอ้
เฮ็ดอยู่จั่งซี้ล่ะสามปีลบไปลบมาอยู่
ปะ บักนัดนี่ก็ปลูกจะล้อมๆคันแท้
จ้าหม้องขอบทางหม้องคันแท่นาที่ดินดันมา
มองมองขอบทาง ครับทั้งสองฝั่งเลยแม่นบ่ครับ
ดินถมจ้า
อืม
ทั้งสองฝั่ง
บักนัดนี่ปลูกโดนส่ำใดครับนี่
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
จ้า
บักนัดปลูกครั้งหนึ่งมันเก็บได้โดนบ่ครับ
อันนี้ก็บ่ทันเคยปลูกบ่รู้คือกัน
โอ้ปลูกเทื่อแรก
จ้ากำลังกำลังรอบแรกแล้วนี่
อืมแล้วได้เก็บขายไปหรือยังครับนี่
ยังบ่ทันได้แก่มันสิประมาณจักเดือนพฤษภามิถุนาพู้นติมันจั่งสิสุก
อืม ครับโอ้ยสวยงามมากเลยครับเด้อปลูกในรอๆทางนะครับ ทั้งพี่ก็เป็นเอ่อบักบักน้อยหน่านะครับ หรือบักบักเขียบ ปลูกสลับกับบักแก้วมังกรบ่
จ้า
บ่ผมสงสัยว่าคือคือปลูกแก้วมังกรกับบักเขียบไว้นำกันน่ะนะเป็นตุ่มๆกันนี่
<laughs>
มันบ่งามกันแน่เนาะ
มันบ่งาม
ครับ
ยามยามมันเป็นหน่วยมันก็แก้วมังกรก็แดงย้อนลงมาทางล่างบักเขียบมันก็อยู่ของมันซั่นแต่ว่าเวลาเป็นหน่วยเราต้องเอาฟางนี่มามัดบักเขียบอีกทีหนึ่งได้มันหนักเนาะมันก็งามันย้อนลงหัก
อืม ครับแล้วเป็นหยังคือจังปลูกไว้นำกัน
ปลูกไว้นำกันนี่คือว่า
แบบนี้
เพื่อว่าถ้าหลักมันเสียนี่ก็สิได้ให้มันขึ้นต้นนี้เลย ขึ้นต้นบักเขียบเลยนะแก้วมัง้
โอ
กร
ครับ
จ้ะ
คือแบบว่าหลักอันนี้มันก็บ่บ่มั่นคง
จ้ามันบ่ถาวรคือเราบ่ได้ใส่เสาปูนเนาะมันเป็นเสาไม้บ่จักปีอันนี้มันได้ได้สองสามปีนี่ล่ะถ้าคือหลักมันคนนี่ก็ต้นบักเขียบมันก็ใหญ่บัดนี้มันก็สิอยู่นำกันได้เราก็มัดไว้
มันบ่ถาวร ครับ อืม ครับ
จ้ะ
มันก็สิซอยพยุงต้น
จ้าเพราะว่าต้นแก้วมังกรนี่มันปลูกอยู่ไสก็ได้
โอ
มัน้บ่มีการงามกัน
บ่งามเนาะ
บ่งามเห็นบ่นี่
ปลูกไว้จักต้นนี่บักน้อยหน่านี่บักเขียบนี่
เท่าใดล่ะบุนี่บ่ได้นับปลูกหลายอยู่อ้อมนาอยู่แต่ว่ามันทันใหญ่
อืม
น้อยๆเพียงหัวเข่าก็เป็นดอกแล้ว
ครับ
อันนี้มันก็ได้ได้สามปีนี่ล่ะนี่
โอ้บ่ได้มีแค่ในทางเดินนี่เด้เนาะ
บ่อยู่ฮอบพุ่นล่ะแต่มันทันใหญ่
โอ้จั่งใดคือจั่งใดลงบักน้อยหน่าครับ
จ้ะ มันบ่มีคนเฮ็ดเด้แต่ว่าอันนี้พืชนี่มันเก็บบ่ได้ดนเนาะคราวเดียวมันก็วายนะแต่ว่าเราเก็บไปขายซุมื้อ
อืม ครับ ครับ
ขายเอาเจ้าของ
อืม
ขายส่งมันก็บ่ได้ดอกเพราะว่ามันใบยากอันนี้มันเก็บยาก
ครับ
คราวเดียวมันก็เละอันนี้เก็บก็แล่นส่งเลยขายนำร้าน
อืม
ขายง่าย
ครับ นี่บ่ นี่บ่หม้องที่เพิ่งเก็บไปข้าวโพด
นี่ล่ะ
โอ้ก็พอเก็บไปแล้วมันก็เป็นปุ๋ยต่อเด้เนาะ
เป็นปุ๋ยต่อ
แล้วสิไถสิเฮ็ดหยังต่อครับนี่
ไถก็เสียหน้าติบัดนี้
ครับ นี่ข้าวโพดเก็บหมดแล้วได้เนาะ
เก็บหมดแล้ว
อ่า อันนี้ปลูกจักแถวนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดขายได้เท่าไหร่นี่ข้าวโพดนี่ปลูกเจ็ดแถวนี่
แป้งนี่บ่ได้ดอกได้สองพันเองเพราะว่ามัน
ครับ
มันแรงแห้งมาเรื่อยนี่อันนี้ตัวน้อยๆนี่มันจังได้สี่ห้าพันนี่
โอ้
น้อยๆนี่ปลูกซ้ำกันได้
ทั้งพี่ ซ้ำกันบ่นี่ผมว่าอันนี้มันคือใหญ่กว่า
ซ้ำกัน หางมันได้หลายกว่าใหญ่กว่าแต่มันปลูกบ่เต็ม
อืม ทั้งพี่สิได้สี่ห้าพันแล้วอ๋อหมื่นแล้วคือกัน
จ้ะ หมื่น
ข้าวโพดกับหมื่น
<laughs>
อ่ามัน มันแก้วกับหมื่นสองหมื่นแล้วเด้อเฉพาะพืชหลังนาเพิ่นนะครับเด้อครับ
จ้า
บักเขียบเพิ่น
นี่บักเขียบบักสีดาบักสีดาก็มีอยู่ทั่วทีปล่ะหม้องละน้อยละน้อย
ครับ สวยนะครับนี่ปลูกจังซี่สวยดี
นี่ว่าคันได้ตัดหญ้าแต่ก่อนก็ตัดหญ้ากวาดเกลี้ยงบิลินคืออยู่เรือนนี่ <laughs>
<laughs> อยู่นี่ใส่น้ำอีหยังครับนี่
โซลาร์เซลล์ มันอยู่ทางพุ่น
บาดาลเนาะ
บาดาล
โอ้ครับอันนี้ก็
แถวบาดาล
ครับ แล้วอันนี้คอกยังครับนี่
อันนี้คอกหมูหมูอันมันเหลือคอกอยู่เฮือนก็เลยจับมาน้อยๆ
โอ้เลี้ยงหมูอยู่บ้าน
จ้ะ
มันเหลือก็เลยเอามาไว้อยู่หน้าบ่
มันเหลือ
เหลือคอก
เหลือคอก
หมูยังนี่
หมูป่า
โอ้ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง มีสองตัวบ่
ที่ทางนี้ก็มีทางนี้เป็นหมูเหมยซาน
หมูจีนบ่
จ้ะหมูกี่
หมูอีสาน ได้พันธุ์มาแต่ไสผมเพิ่งเคยได้ยินชื่อ
ไปซื้อน้ำบานนี่ล่ะเขาได้มาแต่ไสบุแต่ว่าหมูปานได้มาจากศูนย์ขอนแก่นฝากเขาซื้อมาคนในบ้านนี่ล่ะเขาซื้อมาเขาไปซื้อของเขา
อืม ครับ อืม
ก็ให้เขาซื้อแม่พันธุ์มาให้
บ่ มันคือหน้าเฒ่าๆเนาะ เบิ่งหน้ามันย่นๆไหม
เออ
แล้วมันต่างกันกับหมูป่ากับหมูบ้านเฮาจั่งใดหมูตัวนี้
ไอเนื้อมันต่างกัน หมูป่ามันสิเนื้อแน่น
อืม
เนื้อแน่นอันนี้มันออกออกลูกสิบสามตัวเขามาเอาไปหมดเหลือส่ำนี้แหละอันนี้เขาก็จ้องสงกรานต์แล้วตอน
บ่ละตัวนี้ บ่ อืม บ่บ่หมูหมูตัวนี้กับหมู หมูป่าเนื้อต่างกันบ่
เนื้อต่างกัน
ต่างกัน
อันอันหมูป่ามันสิเนื้อแน่นกว่า
ครับ
เนื้อแน่นมันแซ่บดิบ่มีน้ำมันดอกมีแต่เนื้อ
เออ สิแซ่บกว่าตัวนี้
แซ่บกว่าตัวนี้
แล้วระหว่างตัวนี้กับหมูบ้านเฮาล่ะ
หมูบ้านเฮามันก็ มันคือกันล่ะนี่ถ้าเป็นเป็นหมูห้มูพันธุ์นี่นะจ้ะ
โอ คือกัน เรา ราคานี่แพงถูกส่ำกันบ่
ก็ซ้ำนี่ นี่ลูกมันนี่ซ้ำนี่ก็ขายตัวละพันสอง
นี่
นี่ล่ะ
เนี่ยพันสอง
อืม กันตัวนั้นขายพันห้านั่นหมูป่าเลยตัวหนึ่งนะ
โอ้ ใส่
นั่นตัวลายๆนะ
อ๋ออันนั้นหมูป่าอ๋อมาปล่อยไว้นำกัน
หมูป่า <laughs> มามาเอาออกจากกัน
โอ้ครับ
แม่นี่มันออกสิบสิบสามตัวก็เขามาเอาไปหมดอันเหลือนี่ก็
อืม
เขาจ้องไว้สงกรานต์แล้วล่ะ
ครับ
เขาไปเฮ็ดหมูหัน
โอ
ป้กติสิเลี้ยง เลี้ยงมันเจ็ดแปดแม่เนาะ
ครับ
หมูนี่อยู่บ้าน
อืม
ออกมายี่สิบมื้อก็ได้ขายตัวละเจ็ดร้อยห้าสิบ
เออ โอ้ ครับ
แต่ว่าอันนี้ขายตัวละพัน
อืม อันนี้ ถมเบิดหลายปานใดเนี่ยผมว่ามันมันบ่ได้น้อยๆเด้มันใหญ่หลายเติบเลยนี่
กัดถมรอบแรกนี่มันสองปีมันสิหมดแสนห้า
แสนห้าเลยนะ
แต่ค่าถมนะ
บาท
จ้ะ เอากับงานหน้าเนาะแต่ว่าก็เบิ่งหมูมันก็ถมตั้งแต่ปีไปหมดในทางนี่ยังนี่ถมบ่หมดเลย ถมหมด
แสน
แล้วทีนี้ปีนี้ลงไปสี่สิบสี่สิบรถแล้วล่ะ
ครับ
ทางพุ่นก็สิพอแล้วล่ะวะ
ครับ คือผลผลิตซุมนี้เฮาก็สิขายเองทั้งหมดเนาะ
ขายเองทั้งหมด
ขายเองทั้งหมด
แต่ก่อนมันก็มีกล้วยหมองนี่ก็โละปีนี้ว่าสิปลูกใหม่จ้ะ
โอ้นี่บ่แก้วมังกรสิมีแค่นี้
มีแค่นี้ล่ะ
อืมอันนี้
มันจะมีอยู่ร้อยต้นทางพุ่นมันก็มีหลายอยู่แต่มันอยู่หมองละยี่สิบต้นนี่ล่ะ
โอ้ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ในนี่ร้อยต้น
จ้ะอันนี้มันปลูกแต่เริ่มต้นเลยแต่นี่ล่ะสามปีนี่ล่ะ
ครับ
จ้ะ
แก้วมังแก้วมังกรได้เก็บขายมาจักปีล่ะ
มะม่วงก็เก็บหน่วยมา สองปีสี่สามปีทางหน้านี่ล่ะ
มันออกช่วงใดเนี่ยคืออยากมาเห็นตอนมันออกแท้
เดี๋ยวยามมันออกเดี๋ยวก็สิบอกดอก
บ่
<laughs> แต่ว่ามัน
เอ่อต้นหนึ่งต้นหนึ่งนี่
ต้น
เฉเฉลี่ยถือว่าว่าได้ประมาณจักหน่วย
มันก็สิเครือเครือหนึ่งอย่างบ่มีอีหลีมันต้องมีสองหน่วย นี่
ครับ
นี่
อืม
กันเครือใดมันเป็นก็สามหน่วยสี่หน่วยเพราะว่ามาเฮาบ่ได้ติดตาดอกบ่ได้หยังเอาธรรมชาติเลยนะ
ธรรมศาสตร์เลย
มันก็ออกบ่หลาย
เครือหนึ่งนี่หมายถึงต้น
เออเออนั่นล่ะ
รอบหนึ่งนี่
นั่นล่ะ
สองสามหน่วยหนึ่งนะ
เออก็เครือหนึ่งนี่เครือหนึ่งนี่มันสิมีสองสามหน่วยเท่านั้นล่ะแค่นี้ก็หน่วยหนึ่งเพราะว่ามาเฮาบ่ได้ติดตาค่ะอันพวกที่เขาดกๆเขาติดตาดอกมัน
เดี๋ยวแบบใดเครือหนึ่งนี่แบบใด
นี่นี่อันหนึ่งจังซี่นี่นี่
โอ้
นี่กิ่งหนึ่งนี่
ผมนึกว่าอ้อมนี่
บ่ บ่แล้ว
โอ้
<laughs> ยามมันบานมันก็สิ
<laughs> บ่เคยเห็นคือกัน
ยามมันบานก็สิออกขาวผุ
นี่เนาะเครือจังสีหนึ่งสีมีประมาณสองสามหน่วย
เออ นั่นล่ะจังซั่นล่ะ เออยางบ่มีมันก็ต้องมีหน่วยหนึ่งอยู่แล้ว
ปาด แสดงว่ามันมันต้องมีทุกเครือแม่นบ่นี่
มันก็มีทุกเครือ
โอ้ยนับโอ้โหเป็นร้อยพุ่นเด้อเครือหนึ่งนี่
<laughs> บ่ถึงดอก
ฮะ
แต่กกอยู่บ้านเดี๋ยวนี้มันล่มแล้วล่ะรักมันคนมันสิได้รอบละห้าสิบลูกต้นเดียวนะ
ครับ อืม ครับเอาตีเฉลี่ยไปปีหนึ่งได้พอหมื่นบ่เอา
ได้อยู่
ได้อยู่
ได้อยู่เพราะว่ามันขายไปเรื่อยๆมันสิเป็นเป็นหลายซ้ำนะ
ขายเรื่อยๆครับอืม
หลังจากออกเริ่มจากพฤษภาไปมันก็สิเป็นดอกเริ่มไปเรื่อยถ้าเฮา
ปลูกจักปีครับได้เก็บแก้วมังกรนี่
แก้วมังกรน่ะถ้าคันเว้านำได้เก็บถ้าเครือมันยาวสิก็ปีหนึ่งปีที่สองก็เก็บละอันนี้มันก็สองปีในต้นบะเขียบอันเฮาย่างมา
อ๋อ แล้วการการดูแลยากบ่
บ่บ่ได้ดูแลหยังก็เฮ็ดธรรมชาตินี่รักก็รักไม้
โอ้ย เอามาปลูกแล้วก็ทิมเอามาปลูกแล้วก็ทิมเลย
ธรรมชาติแฮง กระเทียมก็ใส่แต่อันปีนี้มันบ่ได้เฮ็ดกูปีมันสิแต่งตัดนี่เกลี้ยงมาทีนี้ก็ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยมันมันก็อันนี้มันเริ่มออกดอกแล้วอันนี้มันบ่ได้เฮ็ดปีนี้
ครับ อ่า ครับสองปีก็ได้เก็บ
มันก็เลยเออสองปีก็ได้เก็บ
บ่ได้ดูแลยากยากหยังเลย
บ่ บักม่วงนี่ก็ปลูกปีกายนี่ปีนี้ก็เก็บละ
อืม
เป็นแล้วนี่ต้นน้อยๆแต่ก็ปลาหกสิมันก็ยังเก็บอยู่มันเฮ็ดบ่ทันเนาะ
ครับโอ้
<laughs> เอาถ่ายเอาปลาหกไว้เขาเบิ่งเด้อ
บักม่วงโอ้นี่เด้นี่เด้นี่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 เห็นบ่นี่มันออกหน่วยแล้วนี่บักม่วงหยังนี่
เออ ก็เก็บไปหมดนี่มันเป็นรากดินอยู่
บักม่วงหยังนี่
เขียวเสวย
ได้ขายแล้วได้เนาะนี่
ได้ขายแล้ว
ปีนี้ปีแรก
ไอ้ปีกายนี่มันสิเป็นโกละสองหน่วยสองหน่วยแต่ปีนี้เป็นหลายหน่วย
บ่ พี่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 มาเบิ่งหน่อย พี่พี่
<laughs> อันนี้ก็ตามันเก็บไปหมดมันเป็นหมดคู่งานนี่แหละนี่
เดี๋ยวมันมัน มันมันลากขี้ดินอยู่นี่นี่
<laughs> นี่นั่นนี่มันเก็บออกหมดแล้ว
เอาบ่
มันเก็บไปกินมันก็เป็นหมดส่วนนี่แหละนี่
มันคือเตี้ยคักเตี้ยแน่แท้
กระปูปีเดียวมันก็เป็น
ตอนกิ่งบ่
ไปซื้อของตลาดนัดนั่นแหละ
โอ้เบิ่งเด้อบักม่วงเพิ่นติดอยู่ขี้ดิน
ก็นั่น อันนั้นพุ่มๆนั่นมันก็เป็นอันละห้าหกหน่วยสิบหน่วยมันก็เก็บหมดละจ้ะ
อืมครับ
มันกำลังเป็น
อืม
มันบ่งามดอกนี่มันพังลงหมดแล้วก็กล้วยมันก็ว่ายหมดแล้วมันบ่คือนี่เห็นบ่มันหักลงหมดแล้วนี่
ครับ โอ้แล้วแบบแบบนี้สิมีวิธีแก้จั่งใดนี่
หลักมันผุ อันนี้มาเฮาก็หาหลักไม้ดีๆมาใส่เอาเสือกผูกแล้วก็ดันขึ้นไป
ดันขึ้นไปคือเก่า
จ้ะมันก็เป็นหน่วยคือเก่าแหละ
โอ้เอาละอ๋อก็คือหากมันก็สิพันจังซั่น
เออหากมันยังอยู่
หมายถึงเอาไม้มาแซมขึ้น
เออเอาไม้มาแซมหลักมันผุ
โอ้เฉพาะเราเขาใส่เสาปูนเนาะ
แน่นอันนี้บ่ได้ลงทุนหยังเด้
ครับ
เห็นว่าที่มาเฮาปลูกบักเขียบใส่นั่นคือว่าถ้ารากมันผุมันสิอยู่ในต้นนั้นเลยนะ
อืม
<laughs>
ครับ
มันหกแห้งนี่บ่ได้เข้ามาเฮ็ดจักเทื่อ
อืม
สิโละละลากล้วยนี่สิปลูกแก้วมังกรให้มันเต็ม
ครับ
นี่ อันนี้มันสิถูกหลายนี่
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้ออันนี้ผมก็เห็นอยู่รอบหน้าอยู่นี่
อือ
อันนี้เขาเอิ้นว่าอีหยังก็
มองตีดักแมง
ที่ดักแมง
หล่อแมงซ้อน
หล่อแมงซ่อน
เมื่อวานได้แมงดาแปดสิบตัวนี่
แมงดาแปดสิบตัว
ฝนฝนตกก็มันได้
โอ้มีจักจุดนี่ทั้งหมดอยู่ในหน้านี่
หนึ่งสองมีสาม
มีสามหม่อง
สี่สี่หลักนั่น
โอ้
สี่
เบิ่งเด้อเราสิมีไว้ทุกจุดเลยนะครับ
นี่แหละจุดนี้แหละมาหลายเพราะว่าทางนี้มันกว้างนะ
อืม
มองบ่อนี้ได้หลายกว่าหมู่
อันนี้คือดักไว้ตะขายแมันบ่
อืม
ฮะ
ดักไว้ถ้าขาย เมื่อเช้านั้นบ่ได้ดอกเมื่อเช้าได้ห้าร้อย
อืม ห้าร้อยโลหรืออะไรห้าร้อยเงิน
ห้าร้อยบาทห้าร้อยเงิน
ห้าร้อยเงินนี่นะบ่ได้ได้
ก็มันบ่ได้
ถามอีหลีนี่
ไอ้หลีเมื่อเมื่อวานนี่
ดักแม่งสินี่นะ
นี่แหละดักแมง
ได้ซุมื้อบ่
ได้ซุมื้อแต่ว่ามันลางลางมื้อมันบ่มานี่ก็สิได้สามร้อยมื้อใดมันมาก็ได้ห้าร้อยบางหันสิได้มื้อละแปดร้อยเก้าร้อยซุมื้อบางแล้งๆนั่นนะบางฝนบ่ทันได้ตกเออฝนบ่ทันตกนี่
โอ้คันแรกนี่แม่งมันสิหลาย ห้วยได้ซุมื้ออีหลีเลยแม่นบ่เนี่ย
ก็ได้ซุมื้อมื้อเช้านี่ก็ได้บ่จักหน่อยหน้าฝนมันก็เซา
ได้ตลอดปี อ๋อมันสิได้ช่วงหน้าแรก
มันสิได้ ได้
หน้าแล้ง
กุมภาเนาะ
ครับ
ได้ช่วงกุมภามีนาเมษาสามเดือนเนี่ย
อืมกุมภามีนาเมษา
อ่า
เด้อครับพี่น้องผมว่าน่าสนใจมากเลยนะครับมือละสามร้อย สองร้อยมือละห้าร้อยแล้วมือกับแปดร้อยเลยนะครับนี่เฮ็ดไว้แค่สามจุดเออน่าสนใจเดี๋ยวเราไปรีวิวฟังผลต่อ <laughs> ครับหรือกระปูบ่นั่น
บักอึกก็ปลูกมันหมดหน่วยแล้ว
เบิดหน่วยแล้วขายได้หลายบ่บ่เออ
จ้ะ ขายได้เท่าใดได้สองพันว่าน้อยๆจ้าแค่นั้นแหละ
โอ้โอ้ปลูกแค่นี้ อ๋อเจาะอื
<laughs> สามหล่อง
ม แสดงว่าบ่ว่างเลยเนาะหน้าหลังจากที่ปลูกเขาแล้วอ่าโซนทั้งพี่ก็เป็นที่อยู่อาศัยนะครับหมองนี้หมองนี้มีคนนอนบ่หรือว่าเฮ็ดเป็นกระต๊อบซื่อๆนะ
ว่า ไอ้ต้าแล้วเพิ่นนอน
โอ้มีตานอนอย่างนี้เนาะ
จ้ะ
อืม
อันนี้จังปลูกปีเดียวมันก็ออกออกผลนี่
ครับ เบิ่งเด้อครับเด้อวันนี้เป็นเป็นเฮ็ดเป็นสวนนะครับถมหมดแสนหานะครับ <laughs> หมองนี้นะครับ
<laughs> ถมเงินนา
โอ้นี่ปลูกนะครับมีสับปะรดฟังทางนี้นะครับมีสับปะรดมีบักซีดาบักซีดาแล้วก็อีหยังนั่นโกโก้
โกโก้
ครับบักพร้าวเนาะแม่เนาะ
เออ
เออปลูกไว้สุยางอีหลีนะครับ
ปลูกไว้ซุอย่างอย่างละหน่อย
ครับ
มีหมดซุอย่าง <laughs> นี่แหละ
นี่ได้เนาะปลาอ้อย อืม
นั่นม้วนตัดแล้ว
เพิ่งเฮ็ดปีแรก
เพิ่งเฮ็ดปีแรก
ปลูกโดนซ้ำใดครับนี่
ปลูกแปดเดือนมันก็สามสิตัดแล้วมันก็ปีพอดี
อันนี้คือเฮาเฮ็ดอ้อยคั้นน้ำเฮาก็ทยอยตัดไปเรื่อยๆแม่นบ่แม่
จ้าสองมื้อตัดเทื่อหนึ่งสองมื้อตัดเทื่อหนึ่ง
ครับ
ปั่นรอบละห้าร้อย
ห้าร้อยเงินหรือห้าร้อยขวด
ห้าร้อยเงิน
ห้าร้อยเงินนี่จักขวด
ขายเฉพาะหมู่บ้านห้าสิบ
ห้าสิบ
ห้าสิบแต่เราเฮ็ดส่งมันก็สิเพิ่มไปอีก ถัวเฉลี่ยแล้วแต่ตีไว้สองมื้อปั่นเทื่อหนึ่งจั่งซี้ ตีไว้ห้าร้อยต่ำต่ำมัน
อืม ครับ
จ้ะ
คือเราทยอยตัดไปเรื่อยๆได้เด้เนาะ
อันนี้ปลูกใหม่จ้ะตัดไปเรื่อยๆ
ก็บ่จำเป็นว่าต้องฟ้าวตัด
บ่
อืมพอแต่ตัดแล้วมันก็โป่งขึ้นใหม่
ยามใดก็ได้ ตัดไปมื้อละ มื้อละกอนี่ มื้อละเหง้านี่
อืม
คันมื้อใดสิเอาเกินนั้นก็เอาสองเหง้า
เดี๋ยวมื้อมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งที่ว่าห้าร้อยเงินนี่แค่เงาเดียว
ก็ตัดแต่โดนแล้วนะ เหง้าใดมันใหญ่ก็เหง้าเดียวคันเหง้าใดมันน้อยมันก็สองเหง้าสามเหง้า
โอ้
คันอันใดมันบ่ฮอดพอยี่สิบลำจั่งซี้
ครับ
นี่เด้ นี่ตัดมาส่ำนี้นี่ มันได้หมื่นกว่าแล้วน้อยน้อยนี่
ใส่
นี่ นี่ล่ะหม้องตัดมาน้อยน้อยมันโป่งนี่
นี่นะแค่นี้นะ
เออ นี่ล่ะ นี่แค่นี้ล่ะ
เยอะบ่ทันพองานอยู่
<laughs>
บ่ทันพอเครื่องงานอยู่
บ่
ได้หมื่นกว่าแล้ว
ได้หมื่นกว่าแล้ว
ห่วย
นี่เด้เหง้าหนึ่งมันก็สิน้อยลำหยังจะว่านี่เห็นบ่
หึ
ติเหง้าหนึ่งมันก็หลายหลาย
หลาย
นี่มันล้มลงมันเอาบ่ทันจนมันออกลูกแล้วนะ
ครับ
มันต้องขายพันธุ์นั่นนี่คันนี้
ลำหนึ่งไอเอาไปอันนี้ได้จักขวด
คันลำลำใหญ่ๆเนี่ยมันก็สิได้อยู่สองขวดสามขวดพู้น
ลำเดียวนี่นะ
คันลำใหญ่ คันลำน้อยๆนี่ก็ <laughs> อะแม่นตั่วก็
สามสิบบาทแล้วตัว ไว้ที่ก็ไปขายเขาโรงงานตัวนี้ เออ
ก็ไปเบิ่งงานนี่เขาสิขายลำละยี่สิบในสวนน่ะแต่มันบ่ได้งามจั่งซี้ของเขา
อ๋อ ครับ
ไปเบิ่งมันลำน้อยน้อยมันบ่ได้งามจั่งซี้
อ๋อ
อันนี้มันงามแรงตั้งแต่ยังบ่ทันได้ล้มยืนอยู่สอใบออก
ครับ อ๋อ
งามจนว่า สีเหลือง
โอ้นี่บ่แก้วมังกรแล้วปลูกไว้จังซี่บ่นี่
จ้ะ ปลูกแบบง่ายง่ายบ่ได้ซ้ำ
เด้อ
<laughs> คันปลูกปลูกยาวจั่งซี้ปีหน้าก็เป็น
ปลูกจังซี่เด้อ อืม
เป็นหน่วย
อ๋อคันปลูกจังซี่ปีหน้าเป็นหน่วยเลย
จ้ะ
เป็นหน่วยซื้อเครือเลย
เป็นหน่วยสุกเครือ
แค่ตัดมาเสียบไว้ซื้อบ่นี่
เสียบไว้ซื่อซื่อ
มันคือบ่ได้ปลูกยากตัวนี้เนาะ
ถ้าแม่นปกติเขาก็สิซำเนาะ
ครับ
ซำให้มันออก แต่ว่าอันปลูกนั่นบ่ได้ซำบ่ได้หยังก็ปลูกจั่งซี้ล่ะ แต่ว่าแต่ก่อนมันบ่มีต้นนะ
อืม
ปลูกน้อยบ่มีพันธุ์
ครับ
ได้ต้นเดียว
น้ำ
มันเลยงานช้า
น้ำก็บ่ต้องได้รด
น้ำถ้าฝนบ่ตกดินแห้งจักหน่อยก็รดมันแหน่ อย่าให้มันเหี่ยว
อืมแต่คันติดแล้วก็
ติดแล้วก็แล้ว
แล้วเลย
ถ้าเฮ็ดคือเขานั่นเขาวางน้ำหยดแม่นบ่
ครับ
วางน้ำหยดแล้วเขาก็สิติดตามัน มันสิออกหน่วยหลาย
อืม
เฮ็ดตามเกษตรเลย
ครับ
แต่ว่าอยู่ที่เอามาเฮามันบ่มีหม้องซื้อใดอันติดตาดอกนี่
อืม
มันต้องสั่ง
ครับอันนี้คือไผที่ว่าได้ขาย
จ้า
ตลอดก็คือตัวนี้
ขายตลอดปี
คือเฉพาะหม้องนี้บ่
มีอยู่หน้าทางพู้นก็มีอยู่ร้อยต้นพู้นล่ะ
อืม โอ้ร้อยต้นพุ่น
จ้ะ
แต่หม้องนี้ก็สิได้ขายตลอด
ถ้าเราไว้ต้นมันจั่งซี้มันสิบ่ออกหลาย ถ้าเอาไว้ต้นน้อยมันสิออกหลายออกรอบเลย
อ้าวบ่อันนี้คือไว้ต้นซั่น
เอาไว้สิใช้ต้นมัน
หึ
เอาไว้สิเอาต้นมันไปใช้
โอ
ล้อมรั้วอิหยังสิต้นแก่แก่มัน
้ ครับอืมตัวที่ขายที่อยู่หน้าพุ่น
ทนดี จ้ะ
ทั้งพี่ก็เป็นบักโกโก้เนาะ
จ้ะ โกโก้นี่เฮ็ดยากอยู่
อ่า อันนี้ปลูกเองหรือว่าปลูกกับบริษัทเนี่ย
ไอ้บริษัทล่ะเขามาแต่ว่าเฮาก็ ลงทุนเองเหมือนเขาว่าสิมารับซื้อเขาก็รับซื้อจริงอยู่ มันครบรอบเป็นหน่วยปีนี้แต่ว่าเฮาเฮ็ดผลผลิตให้เขาบ่ได้
อืม
มันก็เลยเสียเวลาเจ้าของ
ครับ
หน่อไม้มันออกตัดไปขายซุมื้ออยู่เด้นี่
นี่นะ
นี่ล่ะเมื่อเช้านี่ก็ตัดไปอยู่ เหลือบ่หลาย เหลือหน่อยหนึ่งบ่นี่
โอ้นี่เด็ดตัดขายซุมื้อ
ตัดอยู่เรื่อยจ้ะตัดขายซุมื้อ
โอ้ขนาดไว้ต้นเนาะ
ไว้ต้นคันมาเอาไว้สี่ต้นนี่มันสิออกรอบเลย
หน่อไม้นี่ตัดขายมาจากปี
พร้อมกันปีที่สามแล้วนี่
โอ้
จ้ะปลูกพร้อมกัน
ได้ขายมาสามปีแล้วอ๋อ
จ้ะ แต่ก่อนมันสิมีแต่หนอถ่ายไว้อยู่ในโทรศัพท์
ครับ
มีแต่หนอ
เออ
หนอหลายแฮง
คุณเด้อครับแก้ว
น่ะแก้วมังกร
มาแก้วมังกรสีอยู่ รอรอแดนเล่าเบิดเลย โอ้ตั้งแต่คน
มันทั้งหมดนี่มันสิประมาณจักร้อยร้อยสามสิบต้นนี่แหละ
ครับ
แต่มันอยู่ บ่ได้อยู่หม้องเดียวกันเนาะบ่ได้รวมกัน
อืม
อยู่ทั่วเลย
ครับ โอเคนี่นะครับก็คือ การเฮ็ดนารูปแบบใหม่ นะครับ ก็คือบ่ได้ขายแต่ข้าว บ่ได้เฮ็ดแต่นา นะครับเพราะว่าราคาข้าวมันตกต่ำก็เลยเปลี่ยนมาเฮ็ด เป็นสวนเกษตรผสมผสานแล้วก็เฮ็ดพืชหลังนานะครับ อ่าเฮ็ดให้เฮานะครับ มีรายได้ตลอดปีอ่าสุดท้ายครับอยากให้คุณแม่ได้ฝากอิหยังถึง อ่าพี่น้องแนะครับเกี่ยวกับการเฮ็ดเกษตรครับ
ก็มันเฮ็ดทุนน้อยๆบ่ได้กู้บ่ได้ยืมผู้ใดมาเฮ็ดเฮ็ดไปเรื่อยๆแบบขายบ่ได้ก็บ่ต้องขาดทุน
ครับ อืม
ลงแต่แรงเจ้าของ สวนมันก็เลยบ่สมบูรณ์แบบนะ
อืม ครับ
ถ้ามาเฮาไปกู้ไปยืมมาเฮ็ดบัดเฮ็ดบ่ได้เพราะว่าอายุหลายแล้วเนาะเฮ็ดบ่ได้มันก็บ่สบายใจ
ครับ ครับ
อันนี้ขายได้บ่ได้ก็บ่ได้มีปัญหา
ครับ
เวลาบ่ได้ขายก็คันมันงอมก็คือให้หมู
ครับ <laughs>
<laughs> ถ้าว่างก็ไปขายก็แล่นไปแป๊บเดียวมันก็ได้อยู่
เออ ครับ
อย่างบ่ได้ก็สองสามร้อย
ครับ
บ่ขาดมื้อพอแต่ได้ใช้
เออ ครับผม
แต่ว่านอนอยู่ตื่นขึ้นมาก็ได้อยู่ไอ้มื้อละสี่ห้าร้อยไก่แมงนั่น
เออ กับแมงเนาะ
แต่ว่ามันบ่ได้โดนมันสิได้ประมาณสามเดือนนี่ล่ะ
ครับ
จ้ะ
อืม
สิได้แต่มกรามา
ครับ
ต่อไปนี่ถ้าผู้ใดอยากได้พันธุ์อ้อยพันธุ์สุพรรณห้าศูนย์นี่ก็มาเอาอยู่หม้องนี้ล่ะ
ครับ
บ้านแม่คูนนี่บ้านสโหน
ครับ
บ้านสโหนตำบลสโหน
เอาเราเรา คันพี่น้องอยากได้อยู่ต่างจังหวัดล่ะ
อยากได้อยู่ต่างจังหวัด ก็โทรมา
ครับ
โทรมาเบอร์ศูนย์เก้าศูนย์
ครับ
สี่แปดเจ็ด
ครับ
แปดหนึ่งเก้าห้า
ครับ
บ้านสโหนหมู่หนึ่ง
แม่คูณ
จ้า
ครับจะสิส่งออนไลน์ให้เนาะ
จ้า
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแม่หลายๆครับสวัสดีครับผม
อ่าสวัสดีค่ะ
ครับ